สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพอวาหลอนผีเรื่องเล่า อี พี สอง หากเพื่อนๆชอบหรือถูกใจ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือ Donate เป็นกำลังใจให้กับช่องเหมียววายุเสือพอวาของพวกเราด้วยนะคะ ฮือฮือ
ฉันคือเงา ในคืนที่ไม่มีจันทร์ วิญญาณที่รอรักนั้นไม่หายไป แม้กาลเวลา จะหมุนเวียนเท่าไร หัวใจนี้จะยังคงอยู่เพื่อเธอ เธออยู่ไหน ฉันตามหาไม่หยุด ในความมืดกลางคืนที่เธอหายไป เสียงเงียบงัน ในฟ้าไม่มีแสงไร ตื่นระห้องตนด้วยความหวังในหัวใจ กลับมาเถอะเธออยู่ไหนยอม
ฟังเพลงเต็มได้ท้ายคลิปนะคะ ในหมู่บ้านเล็ก ท่ามกลางหุบเขา มีตำนานที่คนเฒ่าคนแก่เล่าต่อกันมาว่า ในทุกคืนที่ดวงจันทร์หายไปจาก ท้องฟ้าเงามืดจะออกมาเดินบนถนนเงานั้นไม่ใช่แค่เงาทั่วไป แต่เป็นเงาในราตรี มันเป็นเงาของคนที่ตายอย่าง ทรมาน ซึ่งจะกลับมาหาเหยื่อในยามค่ำคืน นัทหนุ่มชาวกรุงที่เพิ่งย้ายมาใหม่ได้ยินเรื่องนี้จากชาวบ้าน แต่เขาไม่เชื่อและหัวเราะเยาะทุกคน คืนนั้นเป็นคืน เดือนมืด นัทตัดสินใจเดินกลับบ้านคนเดียวตามถนนเล็กๆในหมู่บ้าน ขณะเดินเขารู้สึกว่ามีบางอย่างเคลื่อนไหว อยู่ในเงามืดข้างทาง แต่ทุกครั้งที่เขาหันไปมอง มันก็หายไป นัทเร่งฝีเท้า แต่เงานั้นกลับเคลื่อนไหวตามหลังเขาราวกับมันมีชีวิตเขาเริ่มได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆ ที่ไม่ใช่ของเขา เสียงนั้นใกล้เข้ามาทุกที จนกระทั่งเงาดำนั้นโผล่ขึ้นมาตรงหน้ามันไม่มีหน้า ไม่มีรูปร่างชัดเจน มีแต่ความ มืดที่ขยายตัวออกมาราวกับจะกลืนกินทุกสิ่ง นัทไม่สามารถขยับตัวได้ ความกลัวเข้าครอบงำทุกอย่าง เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้น กลับไปไม่ได้แล้ว แล้วทุก อย่างก็เงียบงัน มีเพียงเงาที่เหลืออยู่ในราตรีนั้น เช้าวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านพบเพียงรองเท้าของนัทตกอยู่ แต่ตัวเขากลับหายไปอย่างไร้ร่องรอย ฮือฮือ
ฉันคือเงา ในคืนที่ไม่มีจันทร์ วิญญาณที่รอรักนั้นไม่หายไป แม้กาลเวลา จะหมุนเวียนเท่าไร หัวใจนี้จะยังคงอยู่เพื่อเธอ เธออยู่ไหน ฉันตามหาไม่หยุด ในความมืดกลางคืนที่เธอหายไป เสียงเงียบงัน ในฟ้าไม่มีแสงไร ตื่นระห้องตนด้วยความหวังในหัวใจ กลับมาเถอะเธออยู่ไหนยอมแม้ต้องเดินในเงาไร ในคืนที่ไม่มีใครเฝ้าฉันจะตามหาเธอแม้ความหวังจะร้าวฟ้าดำมืดลมพัดฉันเย็นชา ในความโดดเดี่ยวฉันรอเธอมาหา เงาวิ่งว่างในป่ามืดเย็นค้าง ฉันอยู่เพียงลำพังรอความรักไม่มีหนทาง เสียงในใจ ฉันคุยกับเงาสลัว หอยหาความรักที่ไม่มีใครตามตัว ในความเงียบน่ากลัวเกินใครจะรู้ ฝันในราตรีที่น้ำตามันพาไปทวงใจคู่ กลับมาเถอะเธอ อยู่ไหนยอมแม้ต้องเดินในเงาไร ในคืนที่ไม่มีใครเฝ้าฉันจะตามหาเธอแม้ความหวังจะร้าว ฟ้าดำมืดลมพัดฉันเย็นชา ในความโดดเดี่ยวฉันรอเธอมาหา เงาวิ่งว่างในป่ามืดเย็นค้าง ฉันอยู่เพียงลำพังรอความรักไม่มีหนทาง เสียงในใจ ฉันคุยกับเงาส ลัว โหยหาความรักที่ไม่มีใครตามตัว ในความเงียบน่ากลัวเกินใครจะรู้ ฝันในราตรีที่น้ำตามันพาไปทวงใจคู่